ค่ะสวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะแนวทางนะคะสูตรหวยลาวพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ อ่าก็ของเซียนปีนะคะเด่นสามนะคะวิ่งสามรูดสาม เราก็มาดูนะคะแนวทางกันต่องวด ค่ะนะคะแล้วก็มาตามต่อนะคะแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของ อาพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วย เอางวดนี้หวยพ่อเฮงคือเป็นแปลกๆนะท่านผู้ชมล่ะ สรุปก็คือในหนึ่งสามตัว แต่ว่าของตาเฮงนี่สามารถจับได้นะคะเป็นแปดสามสามแปดก็ได้นะคะ จับมันนี่กับแปดสามนะคะ หรือสามสามก็ได้ถ้าเกิดชุดน้อยตัวนะคะเราก็อ่ะ แปลกๆได้หวยตาเฮงอันนี้เป็นสูตรสูตรหลักหน่วยนะคะก็มีอ่า หลักหน่วยหลักหน่วยสามและหลักหน่วยแปดงวดนี้มีสองตัวโคโลหนึ่งแปดและหนึ่งสามนะคะ เลขตัวหนึ่งเอาหวดนี้คือแปลกๆของเซียนเป๋นะคะของเซียนเป๋เด่นสามบนนะคะผลที่ออกก็คือศูนย์สาม ของเซียนของเซียนเป๋นะคะเด่นบนล่างนะคะเข้าดีนะคะ สูตรหลักหน่วยของพ่อเฮงนะคะนี่สูตรหลักหน่วย โอ้ยจับมานี่ก็ได้ศูนย์สามคือเก่าตัวเนาะ อ่านี่หลักหน่วยสามเพิ่นเขา เด่นสามนะคะเด่นสาม เลขเด่นเพิ่น อันนี้เป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ สูตรหลักหน่วยนะ เส้นปีกับเขาดีได้งวดที่เพิ่นส่งมาให้แล้ว แปลกๆดีงวดนี้ ค่อยบวกเลขถูกบ่ล่ะ ถูกนะ หนึ่งตัวเดียวหนึ่งสามตัวนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งสาม ก็ได้หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งเอา อ่าแต่ว่าแต่ว่านะคะเด่นของพวกเฮงนี่ตรงเฮ็ดแบบนี้เด้ค่ะเกิดชุดน้อยตัว ต้องเอาแปดสามนะคะ อ่าสามแปดตัวนี้ สรุปนะคะหลักหน่วยของพ่อเฮงงวดนี้หลักหน่วยแปดและหลักหน่วยสาม มีสองตัวนะคะหนึ่งแปดและหนึ่งสาม อ่าเทศอันสูตรคำนวณของมันพ่อเฮงมาโดนๆนี่เพิ่งสิเห็น มีสองตัวนะคะตองหนึ่ง อ๋อหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ป่ะท่านผู้ชมอ่า เด่นนะคะเด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งกันนะลองมือกันนะท่านผู้ชมวิ่งหนึ่ง หนึ่งแปดและหนึ่งสามนะคะ แปดสามสามแปด หนึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าชุดน้อยตัวเราต้องเอา ตัวนี้มาจับนะคะ โอ้แปลกๆดีงวดนี้เอ้า แต่เก่าก็จะเป็นแบบนี้เด้ค่ะเกิดมาชุดหน่อยตัวนะคะ ตามที่ดูสูตรนะคะของพ่อเฮงมานะคะแนวทางนะคะของเซียนเป๋นะคะการต่องวดนะคะ เซียนเป๋ให้ยังน้องวดเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน อืมใส่ละสมุดเพิ่น เด่นแปด เซียนเป๋นะคะเด่นแปดบนเด่นห้าล่าง ฮะนะคะ เขียนตัวใหญ่ๆก่อนนะคะ แปดสาม แปดเจ็ดนะคะแปดเก้า อันนี้บนนะคะ ล่างห้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าศูนย์หายังไง ห้าสามห้าเก้านะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะเด่นบนแปดเด่นล่างห้านะคะแปดสาม แปดเจ็ดนะคะแปดเก้า ล่างห้าศูนย์ห้าสามห้าเก้านะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะของแต่ละเซียนนะคะเซียนปีนะคะ เด่นวิ่งนะคะแปดของพ่อเฮงงวดนี้นะคะชุดน้อยตัวสุดๆนะคะก็คือ หนึ่งนะคะท่านผู้ชมมีหนึ่งแปดกับหนึ่งสามสองตัวโคโลนะคะกับสามแปดแปดสามอ่ะ ก็ขอให้ปังต่องวดนะคะสวัสดีค่ะนะ